นวดแป้ง
ถ้าเราใส่อันนี้ใช่ไหม เราก็เอา ใส่ไว้เยอะ หนึ่ง สอง ใส่อีกหน่อยๆเพราะว่ามันเป็นเปลือกเม็ดใหญ่
มีเกลือมีน้ำมันพืชมีน้ำตาล
นี่น้ำตาลสี่ ช้อนนะคะ
4 ช้อนโต๊ะ
เมื่อกี้นี่ไปซื้อหัวแก๊สกับจ้อแต่ทีนี้ว่า
แล้วก็
มันรั่วออกตรงที่ขันมันอะ
แป้
ใช่แ
งสาล
ใช้ไม่ได้ก็เลย
ี
ป้งสาลี
ต้องถอดหัวออก
ตาว่าว
ตาว่าว เออตาว่าว
สีฟ้าเท่านั้นนะครับผม
ค่ะค่ะ
ที่ว่าที่ใส่หัวเร่ง
แล้ว
หนึ่ง
นะ
ใช้แป้งอันนี้1 ถ้วยครึ่ง
ทีนี้ อาตีหุงข้าวมาดูให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
4 ชุด
ค่ะ
1ถ้วยครึ่ง4ชุดก็คืออันนี้1ถ้วย
บอกให้
อันนั้น
เสร็จ
หน่อย
ตวง
แล้วก็
ตัวบอกให้หน่อย
ครึ่ง
หนึ่ง
เพราะว่าไม่มีเบอร์
หนึ่งใส่ไปก็คือทำงี้ 1ถ้วยครึ่ง
อันนั้นน่ะเขาเรียกว่าตวงหนึ่งตวง หนึ่ง
อยู่วัด
4
ชุด
หลวงไงเฮียอยู่วัดหลวง
ชุด
อันนี้สามแล้วนะ
อาซ่อมขันอาซ่อมขัน
ครับ
สี่ช้อน
ไม่แน่นก็
นี
นะคะ
เลย มันใช้ไม่ได้
่
เนี่ยสี่ช้อนเนอะพอแล้ว
เลยทีนี้
อาวุโสวันนี้อาวุโสมาสอนทำนะครับผม
เสร็จแล้วก็
ก็อาซ่อมที่
เอาน้ำมันน่ะ20ช้อนเนี่ย
20ช้อน
ขันทองเหลืองมันไม่แน่นนะเพราะมันไม่มีตัวของตัวขันที่ว่าข้อต่อของไอ้เครื่อง
หนึ่ง สอง สาม
ข้อต่อของที่เรียงเร่งเปิดแก๊สนะ
สี่
ทองเหลืองอ่ะทองเหลือง
ห้า
ทีนี้มันเข้าไม่ได้ทีนี้ที่เปิดแล้วแก๊สมันออกไง
หก
ออกตรงที่ตรงทองเหลืองที่
ไม่มีแรง เจ็ด
7
ว่าเข้าไปหาตัว
แปด
หัวแก๊สนะ บอกมันดูให้หน่อยเถ้อะ
เกา
พอจะนึ่งข้าวมันทำไม่ได้เนี่ย
10 11
โอเคสวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะ
12 3 14 15 16 17 18 19 20เสร็จแล้วก็เอาน้ำ เนี่ยน้ำนี่เดี๋ยวก่อนนะ
น้ำ4ถ้วย
น้ำกี่ถ้วยเนี่ย
ถ้วยหนึ่ง ถ้วยตวงแบบไหนก็ได้เนาะ
เนี่ย แบบนี้แต่คุณต้องหาแบบนี้
อ๋อต้องหาแบบนี้อีก
อ่า
ไม่รู้ปริมาณเท่าไหร่
มันครึ่งของแป้งอ่ะของถ้วยนั้นอ่ะ
ถ้วยนี้มันกี่ลิตร
มัน
มันกี่ออน
ไม่รู้สิ เราก็ไปซื้อมาเป็นชุดเลยไงมันมีชุดเป็นพวงเลยมีทั้ง
ชุดกะหรี่ป๊อปใช่ไหม
ช้อน ชุดถ้วยตวงบอกอย่างเงี้ยมันจะมีทั้งช้อน
อืม
ไอ้ใหญ่ช้อนเล็กช้อนกลางอะไรอย่างเงี้ยว่ามัน
อืม
ไอ้แบบช้อนชา
อืม
เนี่ยช้อนโต๊ะอย่างเงี้ย แล้วทีนี้เธอก็เอามาอย่างเงี้ยแล้วก็มาทำอย่างเงี้ยเนี่ยคน
อืมมาคนละมานวด
คนให้มันเข้ากันคนอย่างเงี้ย เนี่ยแป้งเข้าเสร็จแล้วเราก็มานวด
ถ้าเราไม่มีถ้วยตวงใช่ไหมทำอย่างนี้เอา
เออ ไม่
เดี๋ยวผมลองดูก่อนแม่แป๊บนึง1ช้อนโต๊ะ2ช้อนโต๊ะ3ช้อนโต๊ะ 4ช้อนโต๊ะสรุปง่ายๆ5ช้อนโต๊ะ
อืม
6ช้อนโต๊ะครับ
ห้าหกเหรอ
นี่6 ช้อนโต๊ะ
อ๋อ เออ
นี่ครับ6 ช้อนโต๊ะ
เออเออได้ได้เออหกช้อน
นี่จบนะครับ
หกช้อนโต๊ะก็สี่หก 24แล้วโต๊ะ24ช้อน
6 ช้อนโต๊ะ 24ช้อน
เออเออ
ก็คือว่า อันนี้ใส่น้ำกี่ถ้วยนะ
สี่ถ้วย
ใส่น้ำ4ถ้วย
หกหกสี่24
ก็คือใส่24ถ้วยเอ้ยไม่ใช่
นี่ 24ช้อน
24ช้อนโต๊ะ
เออ
ใส่น้ำ24ช้อนโต๊ะ
เออ
แล้วถ้าเป็นตัวแบบนี้ก็คือ4ช้อนโต๊ะ
น้ำตาล เออ สี่ช้อนช้อนสี่ถ้วยตวงเออ
ถ้าใส่ สี่ ถ้าใช้แบบเนี้ย
สี่
4ถ้วยตวง
เออ ถ้าใช้ช้อนโต๊ะนั่นก็ 26
ถ้าเราเอาช้อนโต๊ะมาตวงในถ้วยก็คือได้
เออ 26
26ช้อนโต๊ะโอเค
เออ เออ
ขอบคุณค่ะ
เสร็จแล้วก็ ถ้าอยากจะใส่น้ำตาลก็เอาใส่ช้อนนั่นน่ะช้อนโต๊ะที่เป็นข้าวนั่นตวงเลย
อืม อืม
<laughs> น้ำมันก็ตวงนะ
อ่า อืม
ที่จริงเขาใช้ตัวนี้นะ
อืม
แต่อันนี้บอกให้ทำ
อันนี้กี่อันนี้
สองสองสองเอง
นี่ อ๋อ 2ถ้วยใส่แค่ 2ถ้วยอันนี้ไส้ข้างใน
สอง เออเออ เออ เออเออเออ
นี้เราจะทำแป้ง2ชั้นคือไส้ข้างในแต่อันนี้เป็นไส้ข้างนอกที่เราทำไปเมื่อกี้นี่นวดออกมาได้แบบนี้
ทีนี้ เออนั่นแหละ เออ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 นั่นแหละ อ่าแล้วทีนี้เราก็เออเออ
นวดออกมาได้แบบนี้นะครับผมไส้แป้งไส้ใน
แล้วทีนี้เราก็เอาน้ำมันใส่10ช้อน
ไส้นอก พูดผิดอันนี้ไส้ใน
ข้างใน
อันนี้ไส้ใน
ค่ะ
อันเมื่อกี้ที่เราเห็นก็คือไส้นอกที่เรานวดเสร็จแล้วนี่คือไส้นอกคือแป้งชั้นที่2
ข้างนอกเออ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  ใช่ใช่อันนี้ชั้นสองนี่ชั้นที่สองเนี่ย
อันนี้แป้งชั้นที่1 บอก
เอออันนั้นชั้นแรก เดี๋ยวมันก็ลืมใส่น้ำมันเยอะ <laughs> 15แล้วเนี่ย
น้ำมันเท่าไรนี่ ใส่แค่น้ำมันใช่ไหม
เออใส่แต่น้ำมัน
ใส่น้ำมันแล้วก็นวด
เออ
แค่นั้น
เสร็จแล้วนี่ตัดให้แปดก้อนเอามาผ่าครึ่ง
อ๋อคือตัด8ก้อนผ่าครึ่ง
เออ ผ่าครึ่งแล้วก็ผ่าครึ่งแล้วก็ผ่าอีกไงนี่เหมือนกัน
ไหนอันเนี้ยที่นึงนะผ่าครึ่งผ่าครึ่งบอก
เออผ่าครึ่ง
ผ่าครึ่งแบบไหน
หมายถึงว่านี่กลมๆเห็นไหม ผ่าให้มันได้8ชิ้นนี่เห็นไหม8ชิ้นเนี่ยใช่มันแล้วก็ คือเบอร์
อ๋ออันนี้คือแป้งข้างในที่เราทำไปเมื่อกี้นี่
ใน เออเออเออ เออ ไอที่ว่านวดที่หลังนั่นที่ว่าสองถ้วย
อ๋อให้มา 1ก้อนก็คือเอาง่ายๆว่า1ชุดอ่ะจะได้ประมาณ8ก้อน
เออ เออนี่
2 4 6 8
หนึ่งชุดหมายถึงว่าสี่ตวงนะที่เราทำน่ะ
อันนี้แป้ง
บอกหัว
อันนี้แป้งนอก
แป้งนอกเอออันนี้แป้งในอันนี้แป้งในกระตัดใส่ซีก่อนเหมือนกันเออ
แป้งในได้4 ก้อน
เออวันนี้เขาก็เอามาใส่แบบนี้ครับคือออกสินะ
4ก้อนยังไงแม่
เอ้า
นี่มันก็2 4 6 8 8 ก้อน
เออแปดก้อนก็เหมือนตัวนี้
อัน นี้ก็2 4 6อ๋อเท่าๆให้มันเท่าๆกัน
เออเนี่ย เออ
สรุปง่ายๆว่าเท่าๆกัน
เสร็จแล้วเออทีนี้เราก็เอามาจับใส่อย่างเงี้ย
อืม
ใส่อย่างเงี้ยเออ
อืม
ปิดไว้ไงแล้วก็เอามารีด
เออ อ๋อปิดไว้แล้วก็มารีด
เออ
อ่า
รีดให้มันเป็นแผ่นแล้วก็เราจะได้มาม้วนแล้วก็มารีดอีกก็ตัดอย่างนี้
เออ
เดี๋ยวจะให้ตอนที่เราทำนะรีด
อืม
จะให้ดูนะอันนี้
เออจะให้ดูใช่ไหม
อันนี้มันเสร็จแล้วเธอต้องจำให้มันได้เนี่ย
เออเออ ไอ้งานทำรายการดูไปทาง อ๋อนี่จำได้เพราะจำได้อยู่แล้วเนี่ยมันเนี่ยมันไม่มีอยู่วิดีโออยู่เนี่ย
โอ้ยเนี่ยนี่แหละอันนี้ล่ะอันมันไส้ในมัน
เดี๋ยวไปดูใน YouTube เดี๋ยวขอลงใน
อันนี้ล่ะ
YouTube นะแม่
เออ ดงก็ดงแต่ว่าอย่าเอาหน้าแม่ไปดู
อ๋อได้ได้ เพราะอายรอก็เอาหน้าหน่อยก็ได้ลองนิดนึง
เนี่ย ไม่ อันนี้ก็เราก็ทำสอนให้มีความรู้
แต่ อืม อืมอืมอืม
ก็ทำไปอย่างเงี้ย เสร็จแล้วเราก็เอามาหุ้ม
เอออ่าอ่า
เสร็จแล้วเราก็เอาไปวางไว้อยู่นู่นแล้วค่อยเอามากิ้งเราหุ้มให้มันหมดก่อนทุกก้อนนะ
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า ครับ
แล้วก็เราก็มาทำ
จริงๆไส้สิวท้อใส่ได้ไหม
คือพอ
ไส้ของสิวท้ออะสามารถมาทำแบบนี้ได้ไหม
ไม่ คนละแบบ
แต่ว่าแค่ไม่ใส่งาแค่นั้นเอง
บอก
อืม
ไม่รู้เลยแต่ว่าเราก็ทำอันนี้ส่วนอันนี้ไง
อ๋อโอเค อืมอืมอืม
อันนี้คือกะหรี่ปั๊บก็คือกะหรี่ปั๊บนะ
อ๋ออ่าอ่าโอเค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 ครับ
แหละ ก็เลยอันนี้ว่าสองก้อนแล้วทีนี้
อ๋อยังมีบอก อ่าสองก้อน
ก็คือออกแล้วก็เอามาใส่อีกนะจนว่าให้มันครบแบบ
อืมก็คือว่าแป้งนอกแป้งในสัดส่วนให้เท่ากัน
เอ อนั่นแหละ
แปดชิ้น
อันนี้ใหญ่ก็ช่างแต่เอาข้างในมาใส่อย่างเงี้ยเอาแปะใส่
อ่า อ่า
นี่แหละแล้วก็ เอามาคลึงแล้วใส่หมดแล้วเราก็เอามาคลึงนี่รีด
โอเค เสร็จแล้วมารีดมันบออืม
รีดอย่างเงี้ย รีดรีด นี่ รีด รีด รีดออกมาอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
เสร็จแล้วเราก็เอาม้วนอย่างเงี้ยม้วน
ม้วนอ่าม้วน
ตลบหาง
อืมตลบหาง
เนี่ยม้วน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 มาประกบกันอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
ทีนี้เราก็เอามีดตัดออกมาอย่างนี้
อ๋อตัดออก โอ้ยแม่แสบตา
บอกเสร็จแล้วเราก็เอา
เหงื่อเข้าตา
ว่านั่นแหละ
อ่ะอ่ะแม่พูดต่อไปเลย
เอาไปเนี่ยเสร็จแล้วเราก็เอาคลึง
อืม ครึ่ง
เอาอันนี้ออกก่อนมันเกะกะถ้าคุณยังไม่เป็นเราคุณมันถนัดไม่ถนัด
อืม
คลึงอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
คลึงไปอย่างเงี้ยเนี่ยคลึงให้มันยืดออกแบนออกถ้ามันไม่อันนี้แข็งเราก็
อืม
คลึงมาอีกไง
อืม
นี่เสร็จแล้วเราก็เอามาม้วนอย่างเงี้ยม้วนม้วนอย่างเงี้ย
เออม้วน เออ
ม้วนเข้าม้วนเข้าอย่างนี้
ม้วนอีกรอบนึง
ไม่ต้องคลึงอีกทีนี้
เออไม่ต้องคลึงแล้ว
ม้วน ม้วนเสร็จแล้วเรามาตัดอย่างเงี้ย
ตัด
ตัดเสร็จแล้วเราก็ มาตัดอย่างเงี้ยเนี่ย
อีกรอบนึง
ไม่ถ้าตัดเสร็จแล้วเราก็เอามาไว้
โอ้ยแสบตา
พรุ่งนี้ ค่อยรีดห่
เออพรุ่งนี้ค่อยรีด
อเลยห่อไส้
อ๋อ ทำไว้ก่อนใช่ไหม
ทำไว้ก่อนเนี่ยเห็นไหม
อ๋อแล้วก็บี้บี้
บี้ลงแล้วก็เราก็เก็บอย่างเงี้ย
อ่า
จัดเดี๋ยวทีนี้ก็ ตัดอีกเดี๋ยวทำใหม่เดี๋ยวเธอมาดู เป็นขั้นตอนเนี่ยอันนี้ทำ
โอ้ยเหือเข้าตาแสบตา
ไป นั่นแหละมันออกมาจากผม
เดี๋ยวอันนี้รอแป๊บนึงอันนี้รอผมแป๊บเดียว
อย่างเงี้ย
อ่ะรีด
เราก็รีดรีดไปอย่างเงี้ยรีดไป เสร็จแล้วเราก็ต้องม้วนนะรีดไปแล้วเนี่ย นี่ เราก็ม้วนเข้าเนี่ยนี่เห็นไหม เราเดี๋ยวมันอันนี้เป็นหัวนี่ เราก็รีดแล้วก็ม้วนอย่างเงี้ย ม้วนเข้าอย่างเงี้ยนี่ เสร็จแล้วเอาม้วนเข้าประกบกันเนาะ
ม้วนเข้า
ประกบกันเสร็จแล้วเราก็มาตัดกลาง
ตัดกลาง
ตัดเสร็จแล้วเราก็มาตัดอีกอันนี้คือตัดเป็นก้อนแป้งที่เราจะคึงใส่ไส้เลยนะ
ของใครของมันก็คือว่าได้สองก้อนได้
เนี่ย
ได้สองตัว
ได้สองก้อนได้สองตัวกะหรี่น่ะ
อืม อืม อิ้ว
มันขาดนอกกะหรี่นี่ก็ได้ อะไร
ดี
นี่
ดี
ก็ตัดอันนี้มันมีแป้งใส่ในมากเราก็ตัดตรงนี้มันมีเราก็ตัดให้มันยาวหน่อยอย่างเงี้ยนะ
อืม อืม อ่า อืมครับ
นี่เสร็จแล้ว นี่เห็นไหม
อืม
เนี่ยเห็นไหม
อ่า
เสร็จแล้วเราก็เอาเก็บเนี่ย
เอาเก็บ
เก็บ
ไหนแม่ขอดูแน่
นี่เก็บไว้เรียงไว้อย่างเงี้ยเรียงไว้อย่างเงี้ย
อ่า นี่ แล้วก็เอาก็คือว่าทำแล้วค้างคือไว้คืนหนึ่งอย่างเงี้ย
ค้างไว้พรุ่งนี้ประมาณ
ค่อยมัน
ตี 3 หนึ่ง
อืม
ต้องออกมาทำนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันจะไม่ทันเขา <laughs> เขาเอาไปวัดไงมันทำคนเดียวไม่ใช่ทำสองคน
อืม อ๋อโอเคครับประมาณนี้รีดแป้ง
รีดแป้ง เสร็จแล้วก็ ทำพริกให้มันยาวๆอย่างเงี้ย
มันจะยากตอนห่อนี่แหละครับ
ตอนห่อมันไม่ยากหรอกจ้ะ ถ้าเราถนัดเราเก่งแล้วมันไม่ยากเลย
อืม อืม
เอาไส้ใส่อยากใส่เยอะก็ใส่เยอะอยากใส่น้อยก็ใส่น้อยแล้วแต่ ชอบอย่างเงี้ย อันนี้เราใส่น้อยแต่เราต้องใส่อีกน้อยเพราะว่ามันเสร็จแล้วเราก็พับเข้าเนี่ยพับ
อืมพับเข้า
เนี่ยจั
อ๋อให้มัน
บให้
อ๋อหนีบติดกันก่อน
มันจับประกบ ให้มันติดกัน
แล้วค่อยมาจับกีบ
นั่นแหละเนี่ยแล้วก็จับกลีบ
อืม
จับอย่างเงี้ยนะบีบเข้าบีบเข้าบีบเข้าไปอย่างเงี้ยนี่
โอ้ อืม
ถ้าเราไม่เอามือปล่อยออกใช่ไหมแล้วก็ทำไปเลยนี่ดันไปเลยดันไปเลยดันไปอย่างเงี้ยนะ
เออมันเหมือนทำง่ายนะ
นี่ดันไปอย่างนี้เสร็จแล้วนี่เห็นไหม
เออไหนไหนไหน
ก็หนึ่งตัวเห็นไหม
โอเค
แป้งมันเสมอกันอย่างนี้นี่ใช่
มันเกาะกันมันแป้งในมันเยอะ
นี่
เนี่ยทำแป้งในมันเยอะมันก็เลยเกาะอันเหนียวแน่นเลยื
เห็นป่ะจับจังสี่จับกันจังสี่ปุ๊บ เขาก็ต้องเหล อหางไว้
อ่า
เห็นไหมเหนียวแน่น
นิดนึง เหลือหางไว้นิดนึงอย่างนี้นี่หมุนเข้าอย่างนี้ นี่
หมุนเข้าในถึงจะสวยกว่า
มือเข้าไปตามหมุนเข้าใน
อืมมันข้างใน
หมุนเข้าในมันจะสวยกว่านี่ เห็นป่ะ
มันสิเก็บได้ความ
มันจะเก็บได้พร้อม
อืม
แล้วในสี่เขาก็จับปุ๊บนี่เห็นป่ะมันก็สีงาม
อืม ตรงนี้ก็บีบปั๊บบอก
ตัวนี้ก็บีบปั๊บมันเสมอกัน
มีปับ
จะว่ากะหรี่ปั๊บนี่แต่ที่นี่ว่าถ้าอยากให้มันอยู่เขามากก็อยู่บ้างสิก็ได้เป็นตัวสีเห็นบ่
ปั๊บเลย เขาเรียกว่ากะหรี่พับ
มันจะช่วยกันได้กับอยู่มันเขามา
เราพับ
มันก็จะเป็นกลมๆสิคันเราอยู่มันก็สียาวๆสิเลย
เราพับมัน เขาเรียกกะหรี่พับ
เขาอยู่มันสีนี่
เราอยากให้เราก็พับนี้นะ
ใส่มันก็สีโป่งๆเห็นบ่ใส่มันก็จะโป่งๆถ้าเราไม่อยู่เขามาใส่มันก็โป่งๆ
อืม อืม
สานะเกิน มันอยาก
โอ้ยหน่อเฮ้อ
ให้คนอื่นเขาทำอยู่แล้ว
นี่ทำอย่างนี้
ไหน
เพราะว่าเรามันแก่แล้วไงมันแก่แล้ว
เวลาทำ เราทำอย่างนี้เราก็จับไส้ให้มันดูดีหน่อย ไส้มันจะไม่อยู่กระจุกเดียวเราพยายามแบไส้มันออกให้มันอยู่เป็นดัน
อืม
เนี่ยทำอย่างนี้
อืมอืม
เสร็จแล้วเราก็จับตรงนี้จับมือนี้อย่างนี้
อ๋อหมุนไปอย่างนั้นเอา
หมุนไป หมุนไปเรื่อยๆนี่ เห็นไหมนี่ หมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆ
อืม
พยายามมาแบไส้ออกอย่าให้ไส้มันอยู่กระจุกกลางกระจุกเดียวมันจะดูไม่สวย
ไปนะ ไปที่ด้านเลยวะ
นี่ เห็นไหมเนี่ย
ลูกอันนั้นมันตกหน่อย
มันก็จะเป็นสวย
อืม
บ่
ๆเอาใหม่
ลูกอันนั้นมันตกบ่
อืม
เวลาเราใส่ไส้ปุ๊บเราใส่ไส้เราต้องแบออกนิดนึงแบไส้ให้มันเต็มกระจุกมัน เนี่ยให้มันเต็มอย่างนี้มันจะไม่สวย